ทุ่งสง
เรียนอยู่รัชดา
โรงเรียนรัชดา
รัชดา
เก่งนะในขั้นต้นคนสอบก็เยอะแล้วเรา นี่แล้วพวกเรานี่ฝีมือล้วนๆนะผบ.เพียงแค่ให้กำลังใจทุกคนที่ให้กำลังใจต่อไปเหลือ พละและสัมภาษณ์นะท่าทางนี่อย่างนี้เลยนะอกผายไหล่ผึ่งให้รู้ว่าทหารฝึกมานะ ติดกางเกงไว้ลูก ติดกางเกงไว้ยืดไว้ตอบไม่นานยืดไว้ ยืดไว้พร้อมจะเป็นนักเรียนช่างฝีมือนะก็ยืดไว้ก่อนพูดแล้วก็ สูดอากาศปุ๊บแล้วก็เวลาเขาถามเลยครับครับลงท้ายด้วยครับครับครับนะเราพร้อมที่จะ มาเป็นคลื่นลูกใหม่ เป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารยุคไซเบอร์ นะครับนี่เรายุคใหม่นะเราไม่ได้ยุคลบพุ่งแล้วต่อไปเป็น ยุคควอนตัมยุคคลื่นไฟฟ้า ยุค AI ยุคไซเบอร์ นะเดี๋ยว test ร่างกายตามที่ผู้พันจริน ติวให้เป็นแนวทางเดียวกันหมดตั้งใจ
ครับ
เต็มที่เลยพักผ่อนแต่อย่าไปเกร็งอย่าไปเครียดนะทำให้เต็มที่สอบสัมภาษณ์เอาให้เยอะไปก่อนมั่นใจเรามาจาก3จังหวัดภาคใต้เรามาใน อันนี้ไม่ใช่บอกมาในโควต้าไม่มีโควต้านะฝีมือของลูกล้วนๆมั่นใจล้วนๆแล้วเดี๋ยวลูกจะมีเครื่องหมาย
ครับ
คนเราจะมียศ ศักดิ์ศรีและยศทำให้ดีที่สุดทุกคนรอ ให้รอความสำเร็จอยู่แต่ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องกดทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ครับ
ทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยแล้วเดี๋ยวผบ.ก็จะดูแลประคองเป็นกำลังใจให้อะไรให้นะครับอยากให้พวกเราได้ประสบความสำเร็จก้าวแรกเดินทางให้ปลอดภัยพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับแล้วก็ ลุงลุงอาอาที่ผบ.ฝากไปเนี่ย เขาจะดูแลเราอย่างดีนะ
ครับ
เอาขอให้โชคดีนะลูกนะ
ครับ
ขอให้โชคดี